ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัย เทคโนโลยี ราชมงคล กรุงเทพ คณะของเราประกอบด้วยสาขาวิชาที่หลากหลาย ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มุ่งเน้นเรื่องความเข้าใจนวัตกรรมทางการเงิน ถ้าอยากรู้ให้รีบมาเป็นส่วนหนึ่งขอรับเชิญ เผยแผ่ความมั่งคั่งต่อให้นั่งอยู่เฉยๆ เจาะลึกในโครงสร้างเอาให้กระจ่างกันไปเลย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เอาชนะสิ
ถ้าอยากทำธุรกิจต้องหัวคิดทันสมัย มองโลกแห่งการตลาดไม่เคยพลาดวิสัยใส
วินใส
ทั้งโลจิสติก marketing แล้วก็วิ่งเข้าใส่ ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือต่างดาวพวกเราก็มีคอนเทนต์ที่จะมาแชร์ให้กับคุณ หรือถ้าอยากเจาะลึกครบเครื่องวงจรเรื่องการเงิน มาตรฐานของการบัญชีก็สำคัญนะตัวเธอ สอนให้ตัดสินใจและแก้ไขด้วยเหตุผลจบมาแล้วจัดการได้ปลูกฝังเอาไว้กับทุกคน
ด้วยเหตุผล กลุ่มวิชาการการจัดการทั่วไป เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มีไฟศึกษา เอากลับไปสอนคุณปู่คุณย่า ต่อยอดด้วยการอัปเกรดธุรกิจใหม่ๆ ให้ไปไกลกว่าเดิม วิชาการการจัดการทรัพยากรมนุษย์รุ่นใหม่มีไฟศึกษามีไฟแรงกล้าสร้างธุรกิจแปลกใหม่ เฮ้ยวิชาการการจัดการทรัพยากรมนุษย์รุ่นใหม่มีไฟศึกษามีไฟแรงกล้าสร้างความเจริญแฮ่ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดทราบ โปรดทราบ ต่อมาคือสาขาที่จะนำไปสู่ความฝันของใครหลายๆคน สาขาต่อมานำสู่ความฝันของหลายคน ที่ทำงานของคุณอาจจะอยู่สูงสุดบนท้องฟ้า
รับน้ำชาไหมคะ
ท่านผู้โดยสารทุกคนปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยนะครับ
เอา take off
Take off ประเมินราคาให้กับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะบ้านหรือเครื่องจักรหรือทรัพย์สิน
สามารถ
สามารถทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน
ทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน เพิ่มทักษะเรื่องการสื่อสารกับชาวต่างชาติเพื่อปรองดอง นำสู่องค์ความรู้ทางด้านธุรกิจที่หมายปอง ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นล่ามไกด์หรือนักประชาสัมพันธ์
ความรู้ทุกอย่างนั้นรวมอยู่ที่พวกเราและบุคลากรทั้งหมด หรือหากใครอยากเป็นนักเขียนโปรแกรมเมอร์ นักออกแบบ ซอฟต์แวร์และพัฒนาคอมพิวเตอร์ เรียนสนุกนั่งลุกสบาย นั่งเรียนอยู่นั่นจนก้นละลาย เรียนทุกวันไม่มีเบื่อหน่ายนั่งอยู่กับเพื่อนไม่มีเดียวดาย เทคโนโลยีสารสนเทศในองค์กร สร้างคอนเทนต์เรื่องธุรกิจนวัตกรรมไม่ยอมนอน เปิดช่องทางสร้างรายได้ให้กับตัวเองและคนอื่น จบไปมีงานมากมายทางเลือกหลากหลายมีเกินหมื่น ต่อยอดองค์ความรู้เท่ากับขยายกิจการ เพิ่มขอบเขตของความคิดการบริหารและการจัดการ เราคือครอบครัวเดียวกันที่สานฝันเพื่อธุรกิจ เมื่อก่อนเคยเป็นนิสิตสุมหาบัณฑิตสร้างกิจการ